คิดถึงกันไหม ออกมาหลายตอนเลยเกิน ทรงผมก็ทรงเดิม ชุดก็ชุดเดิม อ่ะ เอาดีๆ เข้าเรื่องดีกว่า วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องของการลบโลโก้ มันต่างกับ retouch ยังไง หรือว่าลบสิ่งของยังไง ก็มันจะมีเทคนิคนิดหน่อยที่ผมจะมาสอนเพิ่ม งั้นมาดูกันเลยครับว่าทำยังไง ผมก็เตรียมรูปภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาลบของส่วนโลโก้รถยนต์กัน เราก็ copy layer ขึ้นมาครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของ stamp stamp ก็คีย์ลัดก็คือตัว S ครับ หน้าที่ของ stamp นะครับ ก็ทำการ copy ส่วนหนึ่งมาแทนที่ส่วนหนึ่ง เราก็ต้องกด alternate ก่อนนะครับ เพื่อ copy ส่วนที่เราต้องการ สามารถเอามาแทนที่ได้เลย โดยการคลิกคลิกไปเรื่อยๆครับ การใช้ stamp นะครับ ก็กด stamp เรื่อยๆครับ เพราะว่าถ้า stamp จุดๆเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็มาแทนที่อีกจุดๆหนึ่งมันก็จะยังไม่เนียน เพราะว่าเส้นหรืออะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการ retouch ออกใช่ไหมครับ มันไม่เสมอกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องกด alternate copy เพื่อที่จะมาสแตมป์ไปเรื่อยๆ โอเคครับ แล้วทีนี้พอมันจะถึงบางอย่างใช่ไหมครับ ที่เราไม่สามารถสแตมป์ได้จริงๆ เราก็จะใช้เทคนิคโดยการ path ครับ อันนี้ผมก็จะ path บริเวณของด้านข้างนะครับ ที่มันใกล้เคียงกัน โอเคครับ ทีนี้ผมก็ path เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ก็กด Ctrl J เพื่อ Copy ในส่วนของที่เรา path เอาไว้ แล้วก็เลื่อนมาเลยครับ เลื่อนมาแทนที่ไอ้ตรงที่เราต้องการปกปิด แล้วก็กะขนาดเส้นให้มันพอดีกัน โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะมาแทนที่แล้ว แต่ว่าทีเนี้ยมันยังไม่เนียน แล้วก็ใช้ Layer Mask ครับ แล้วก็ใช้ brush ไม่ต้องเยอะมากนะครับจำไว้เลยว่า opacity ก็ควรจะต่ำกว่า 50 หรือ 40 ก็ยิ่งดี แล้วก็เลือกส่วนของ brush สีดำเพื่อลบเข้าไปใน Layer Mask ครับ เพื่อเก็บรายละเอียดของ รูปภาพที่เราผ่านเอาไว้ ก็ค่อยๆเก็บงานครับ แล้วทีนี้เราก็จะ เห็นว่า เอ้ย เส้นมันยังไม่เท่ากันอ่ะทำยังไงดี เราก็ใช้ในส่วนของสแตมป์ในการเก็บงานเพิ่ม ให้เส้นมันเท่ากัน แล้วก็เก็บด้านล่างต่อครับ โอเคครับ แล้วเราก็เก็บงานไปเรื่อยๆครับจนรู้สึกว่า เอ้ย มันเนียนแล้ว ก็เรียบร้อยแล้วครับกับการลบโลโก้ วิธีนี้นะครับ ก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หลายอย่างเลย อย่างเช่นเราต้องการ ลบโลโก้ที่แบบว่า เอ้ย เราไม่อยากโฆษณาให้เขาอะเราต้องลบโลโก้ออก ทำยังไงดี บางทีโลโก้มันก็ลบยากใช่ไหมครับ ก็ลองเอาวิธีที่ผ่านแล้วก็มาแทนที่ที่ผมสอนอะเอามาใช้ adapt กันได้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้ก็ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นคนสอนเท่าไหร่ เรื่องของวิธีที่ path เพื่อ Copy เพื่อเอาภาพมาทับต่อ แล้วก็เก็บรายละเอียดแบบที่สอนเข้าไปเมื่อกี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์แฟนเพจ facebook.com/kgplus สวัสดีครับ